อ่าใครจะร่วมร่วมร่วมอ่าให้ ข้อมูลกับสื่อมวลชนได้ไหมครับอ่า ทนายกฤษดานะครับ
จะ จะให้แจกก่อนไหม
ครับ ได้ได้ได้เอาแจกเลยครับแจกเลยแจกเลยแจกเลย
ได้ครับ จะได้จะได้เข้าใจตรงกัน ครับ
ทนายขยับมาตรงไฟนะครับโอเค
อ๋อฝั่งนี้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะท่านผู้ชมโอเค นะช่วยแนะนำตัวครับทนายทนายอะไรฮะชื่อทนายอะไรครับ
ครับผมเป็นทนายชื่อกฤษดาอินทามระนะครับเป็นทนายของคุณมาวดีศรีวิรัตน์
ครับ
ครับผมเป็นทนายของคุณมาวดีศรีวิรัตน์นะครับผมชื่อนายกฤษดาอินทามระ นะครับคุณมาวดีเนี่ยเป็นลูกสาวอาม่าฮวย ซึ่งเมื่อวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยศาลมีคำพิพากษา แล้วก็ทางสื่อมวลชนเนี่ยได้เอาไปลงข่าว เกี่ยวกับว่าคดีเนี้ย ในทำนองว่าทางเนี้ยลักทรัพย์ไปสองร้อยห้าสิบล้าน นะครับแล้วก็ศาลลงโทษจำคุกสิบสองปีโดยไม่รอลงอาญา ซึ่ง ที่เอาไปลงข่าวเนี่ย มันมันไม่ตรงกับความเป็นจริงในคดีนี้นะครับคดีนี้เป็นคดีที่ลักทรัพย์ จากธนาคารหนึ่งซึ่ง ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเพียงแค่ยี่สิบสี่ล้านกว่าเท่านั้น นะครับแล้วก็คดีนี้เป็นเรื่องที่นางฮวยอาม่าฮวยเนี่ยเขาใช้สิทธิ์ฟ้องเองไม่ได้ไปแจ้งความ ให้อัยการเป็นโจทก์นะ ก็คดีนี้เป็นคดีที่ฟ้องเองก็สืบเร็วกว่าจบเร็วกว่า ศาลก็เลยตัดสินเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาที่ผ่านมาส่วนคดีที่เป็นเรื่องใหญ่โตถึงขนาดสองร้อยห้าสิบล้านบาทเนี่ยพนักงานอัยการเป็นโจทก์ซึ่งก็เป็นเงินที่มาจากอีกธนาคารหนึ่งนะฮะ ไม่เกี่ยวกับเงินในคดีนี้นะคนละแบงก์กันว่ากันเถอะ ทีนี้พอไปลงข่าวอย่างเงี้ย ทำให้คนทั่วไปเนี่ยอ่านข่าวก็อ่านไปตั้งแต่ตอนที่ว่ามีข่าวโด่งดังว่าเนี่ยลูกคนนี้ลักทรัพย์ไป มารดาไปสองร้อยห้าสิบล้าน ก็เข้าใจไปอย่างนั้นตลอดเลย นะฮะซึ่งคดีนั้นก็อย่างที่เรียนยังไม่จบ ยังสืบพยานจำเลยต่อ ไปเอ่อวันที่ เอ่อต้นเดือนธันวาเนี่ยนะครับแล้วถึงจะมีคำพิพากษา นะทีนี้ว่าในวันนี้พอข่าวออกไปอย่างนี้แล้ว ทางคุณมาวดีก็ถือว่า คนทั่วไปก็บอกว่าเนี่ยโดนจำคุกแล้วสิบสองปี ซึ่งไม่เป็นความจริง คุณมาวดีก็เลยจำเป็นต้องมาชี้แจง ให้ สื่อมวลชนเนี่ยช่วยแก้ข่าว นะครับ ว่าเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นตามที่ที่เราได้ได้นำเสนอข้อมูลไปเป็นเอกสารเนี่ยนะครับ อ่า แล้วก็วันนี้ถือว่า คุณมาวดีก็น้อมรับคำตัดสินของศาล และจะใช้สิทธิอุทธรณ์ต่อไป นะการใช้สิทธิอุทธรณ์เนี่ย เราก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะให้ศาลอุทธรณ์ พิจารณา พิพากษาใหม่ นะครับ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยประเด็นง่ายๆก็คือว่า หลักฐานที่ที่โจทก์เนี่ยนางฮวยเอามามาอ้างส่งในเป็นหลักฐานว่าลักทรัพย์เนี่ยมันก็คือใบถอนเงินหกใบ จำนวนเงินยี่สิบสี่ล้านบาทซึ่งเป็นลายมือของนางฮวยถอนเอง นะแต่ไม่เป็นไรครับน้อมรับคำตัดสิน ศาลพิจารณาดูแล้วว่าทางนี้เป็นผู้เอาเงินไปก็ ก็ทางนี้ก็น้อมรับแต่ก็จะใช้สิทธิอุทธรณ์ในประเด็นนี้ครับส่วนคดีที่บอกว่าสองร้อยห้าสิบล้านคดีใหญ่ตอนนั้นน่ะ ก็จะนัดสืบพยานกันพยานจำเลย นะซึ่งอันนี้ก็ ก็ไม่เป็นอะไรที่ทางนี้ก็ก็มีหลักฐานสู้อยู่แล้ว นะครับ ก็ทางนี้ก็ เมื่อเดือนเดือนสิงหานี่เอง ก็ไปขอความเมตตาศาล เนื่องจากว่าคดีสองร้อยห้าสิบล้านเนี่ย คุณมาวดีเนี่ยวางเงินประกันห้าล้านบาทนะฮะ ด้วยเหตุที่ว่ามันมีสถานการณ์โควิดด้วยเขาก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา เงินห้าล้านบาทเนี่ยนะครับก็เลยไปขอความเมตตาศาล ศาลก็ให้ความเมตตาคืนมาสี่ล้าน เหลือเงินประกันอยู่หนึ่งล้านเพื่อพิจารณาคดีต่อไปให้สุดในเดือนธันวาคม เพื่อมีคำพิพากษาต่อไปครับผม
วันนี้ที่มาปอทเนี่ยเราจะมาแจ้งความ หรือยังไงฮะ
คือคือวันนี้อย่างที่เรียนนะฮะเราเราเอาหลักฐาน ที่มีการลงในในทั้งออนไลน์ทั้งทีวีอะไรพวกนี้นะครับมาให้ทางพนักงานสอบสวนดู ว่าเข้าข่ายไหมนะครับ ทีนี้อย่างที่เรียนว่าวันนี้เราไม่ใช่มาหาเรื่องกับ สื่อมวลชนเพราะสื่อมวลชนอาจจะไปรับข้อมูลที่ผิดมาจากใครก็ไม่รู้แล้วก็ ไม่ได้ตรวจสอบนะ วันนี้เราก็คือขอความเห็นใจจากสื่อมวลชนว่า ช่วยไปลงข้อความใหม่ให้ถูกต้องตรงกับคดีและตรงกับจำนวนทุนทรัพย์ที่เสียหายนะฮะถ้า สื่อมวลชนไปลงให้เราเป็นที่พอใจปุ๊บ เราก็จะไม่ดำเนินคดีเพราะถือว่าเป็นการเข้าใจผิดนะครับ
เบื้องต้นจะมาปรึกษาพนักงานสอบสวน
ใช่ครับฮะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ว่ามีเข้าข่ายความผิดอะไรบ้าง
ใช่
แต่ว่ายังไม่ได้พิจารณาที่จะจะดำเนินคดีกับใคร
คือคือใช่ครับถ้าเขาบอกว่า ผิด แต่ว่าทางนี้บอกว่าก็ขอเวลาตัดสินใจนิดนึงว่าถ้าสื่อมวลชนหรือวันเนี้ยหรือ ยันเนี้ยมีการลงข่าวแก้ให้นะฮะ
แก้ไข
อ่า
อ่า
ทางนี้ก็เหมือนกับไม่จะไปเอาเรื่องทำไมครับก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยก็ ให้โอกาสมาชี้แจงความจริงแล้วก็ ไม่ดำเนินคดี นะครับ
สสอบถามคุณคุณมาวดีเจ้าเจ้าตัวมีอะไรอยากจะพูดบ้างไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะพี่ทนายพูดหมดแล้วค่ะตามที่ทนายบอกเลย
ครับ
คือคือพูดนิดนึงว่าว่าในลักษณะของคุณ อาม่าฮวยกับคุณมาวดีเนี่ย เป็นจริงๆแล้วเนี่ยเออจริงๆแล้วแม่
เป็นแม่ลูกกันจริงๆไหมฮะ
ใช่ใช่เราเป็น
เป็นจริงแล้วเนี่ยเรา
เออ
เราเหมือนกับมีเรื่อง
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องในครอบครัว
รักๆอะไรกันไหม
ครับ
อืม
คนนอกก็ไม่รู้กับเราหรอกค่ะว่า ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้าง ผู้รับมอบอำนาจที่มาฟ้องนี่ก็ อย่างว่า เราทำงานกันมา ตั้งแต่ เรายังเป็นเด็กเขายังไม่เกิด ไม่ทราบว่าเขามีเอ่ออะไรยังไงถึงมาฟ้องเรา ก็ก็ก็จะบอกแค่นี้แหละค่ะว่า
จะยังรักแม่อยู่
เออเราเราเราคนในครอบครัวเนี่ยไม่มีใครรู้กับเราหรอกว่าครอบครัวเราเป็นยังไงบ้าง นะฮะ
พี่น้องกี่คนครับของคุณมาวดี
สองคนเองค่ะ
สองคน
อ่า
เป็นคนโตหรือคน
เราคนเล็ก
คนเล็กแล้วคนโตรู้เรื่องนี้ไหมฮะ
ก็ลูกสาวเขาอ่ะเป็นคนมาฟ้องเรา
อ๋อ
แค่นั้นเองค่ะประเด็นอยู่แค่เนี้ย
ลูก ลูกสาวเขาก็คือพี่สาวเรา
พี่ชายเรามีพี่
พี่ชาย
ลูกพี่ชาย
ชาย
พี่ชายคนหนึ่งอ๋อ
อ่า เราน้องน้องคนสุดท้อง
ครับ
ค่ะ เพราะว่าครอบครัวเราก็ไม่มีพี่น้องเยอะมีแค่สองคนพี่น้อง จริงๆแล้วถ้าตกลงกันได้ก็จะจบ
อ๋อ
แต่นี่ไม่ตกลงไม่คุยกันเลยมาฟ้องกันเลยอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
อ๋อ
อ่า
เราก็เลยต้องไปพิสูจน์สิทธิ์กันในชั้นศาล
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งศาลศาลชั้นต้นนี่ตัดสินออกมาแล้ว
ค่ะศาลท่านต้นตัดสิน
ข้อมูล อ่าคดีคดีหลักคือสองร้อยสิบล้านเนี่ยยัง
ยัง
ยังค่ะยังสืบไม่เสร็จเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือคือเรียนนิดนึง เรื่องเงินอ่ะเงินเงินห้าล้านบาทเนี่ยเราพูดได้ผมพูดว่า คือตอนนี้นะมีคนครหามากเลยว่าไม่เลี้ยงดูแม่ตัวเองและยังลักทรัพย์อีกเนี่ยทางเนี้ยเขาเขาใช้สิทธิ์ฟ้องแล้วนะฮะ
อ๋อ อืม
เงินห้าล้านเนี่ยตอนนั้น คือมีการแบ่งเงินกันแล้วปรากฏว่า
ใช่ใช่
ทุกคนได้เงินหมด
ทุกคนได้เงินหมด
รวมทั้งเมื่อกี้ลูกชาย
อ่า
มีแค่ลูกสองคนใช่ไหมครับลูกชายหนึ่งคนลูกสาวก็ได้เท่าๆกันเป็นเงินสดไป
เออ อ่าอืม
ทีนี้ทางนี้เขาก็ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเขา ก็ทางทางอาม่าก็บอกว่าจะอยู่กับลูกชายก็อยู่ ทีนี้ ประมาณเดือนปลายปีปลายปีห้าเก้าทีนี้ก็เป็นห่วงใยเป็นห่วงใยอาม่าก็โทรไปถามพี่ชายบอกว่าเออ
ตุลาตุลาตุลา
เงินที่แบ่งไปเนี่ย อาม่าก็ได้นะครับแต่ว่ารักษาพยาบาลพอไหม ทีนี้ก็บอกว่าเออก็ไม่ค่อยไม่ค่อยพอเท่าไหร่ทีนี้เลยเอาเงินสดๆห้าล้านบาท ฝากให้พี่ชาย อันนี้คือผมพูดได้เพราะว่าศาลตัดสินถึงที่สุดแล้วในชั้นอุทธรณ์ ฝากให้พี่ชายไปห้าล้านบาทในเดือนตุลาห้าเก้า ปรากฏว่าไม่ถึงมือนะครับ ไม่ถึงมือเสร็จแล้ว อาม่าก็เข้าใจผิดอีกว่าเอ๊ะ แยกย้ายกันไปแล้วไม่ดูแลเลยเนี่ยก็เลยมาหาเหตุฟ้องเนรคุณ นี่ที่ก่อนนะก่อนที่จะมีคดีอาญาใหญ่ขึ้นมาเนี่ย นางฮวยเขาฟ้องนะครับว่า เนรคุณเอาเงินมาเอาคืนมาสิ่งที่อย่างที่ให้ไปตึก อะไรพวกนี้
ที่ดินที่ดิน
อ่าเอาที่ดินนะไม่ใช่เงินนะเอาที่ดินคืนมา ปรากฏว่าทางนี้ก็ตกใจอ้าวทำไมแม่พูดงั้นล่ะว่า ของเงินไปค่ารักษาพยาบาลนิดเดียวก็ไม่ให้อ้าว ก็เลยมาดูดูศึกษาเราเรื่องแล้วเอ้า ฝากเงินไปให้ ทางนั้นก็เงียบ ไม่รู้ ก็เลยต้องมีการฟ้องคู่กันไป ระหว่างคดีเนรคุณกับคดีเงินห้าล้านตอนนี้เรียกเงินคืนห้าล้านเขาก็สู้บอกว่าเป็นเงินของเขา นะ เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นเงินของอะไรยังไงเขาบอกเงินของเอง เออปรากฏว่าศาลพิสูจน์ พิจารณาแล้ว ต้องคืน พี่ชายก็ต้องเอาเงินมาคืน ก็ห้าล้านบาทถึงที่สุดแล้ว แต่ทางนี้ทำไงล่ะครับ เข้าไม่ได้ บ้าน ก็จะเข้าไปก็กีดกัน นะ นี่ก็เลยเงินห้าล้านบาทวันนี้ก็ยังเก็บรักษาอยู่ นะเพื่อวันดีคืนดีเกิด อาม่าต้องการใช้เงินแล้วทีนี้ก็ก็พร้อม นะแต่แต่ในเมื่อทุกคนกีดกันหมดแล้วก็เป็นคดีด้วยเนี่ยมัน เหมือนกับว่าเสียใจเลยฮะที่ไม่รู้จะ เอาเงินเนี่ยไป ช่วยเหลือ มารดาได้ยังไง แต่คดีนี้ก็จบลงที่ว่าเป็นผู้ผิดเห็นไหมครับดังนั้นตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เราก็ต้องต้องต่อสู้ต่อไป
เหลืออีกเหลืออีกอีกกี่คดีครับที่ยังอยู่ในชั้นศาล
โอ้
ที่สู้กันอยู่ตอนนี้
คดีคดีจริงๆนะมี มีคดีวันเมื่อวันที่สิบเจ็ดแล้วก็มีคดีที่เกี่ยวกับเงินสามสองร้อยห้าสิบล้านแล้วมีคดีผู้บริโภค อีกสามร้อยห้าสิบล้านซึ่งธนาคารโดนฟ้องเป็นจำเลยที่หนึ่ง นะอันนี้เป็นเป็นคดีของฝั่งนู้นนะที่เข้ามาฟ้อง
แล้วทางฝั่งคุณมาวดีฟ้องกลับ
ส่วนทางนี้เขาก็ฟ้องกลับไปหลายคดี
อ่า
นะ ฟ้องกลับไป
เยอะ แต่ถามคดีคือที่จริงหลักๆก็คือสองร้อยห้าสิบล้าน แต่ไอ้สองร้อยไอ้ยี่สิบสี่ล้านเนี่ยคือมันมันขึ้นมาเป็นคดีเมื่อเมื่อไหร่แล้วคือมันทำให้ สื่อเข้าใจ
คือ
น่า
ผิดอย่างเงี้ย
คือ
จะปีหกสามนะคะ
ไม่ฮะคือคดีเนี่ย เริ่มแรกเลยเนี่ยมีคนหนึ่งเขาไปแจ้งความหมายถึงรับมอบอำนาจจากอาม่าเนี่ยไปแจ้งความในปีหกสิบ ประมาณเดือนเอ่อน่าจะ ต้นปีหรือหรือกลางปีหกสิบเนี่ย
มิถุนายน
เอ่อคือเขาไปแจ้งความเนี่ยบอกเลยว่าแจ้งความว่าเงินหายไปสามร้อยห้าสิบล้านประมาณนี้นะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เน้นหนักว่าเนี่ยมีสองธนาคาร นะ มีสองธนาคารก็ถูกครับมีสองธนาคาร เดี๋ยวนี้ในระหว่างที่คดีเนี้ยกำลังสอบสวนอยู่เห็นไหมสอบสวนยังไม่ได้ฟ้องเลย ที่ว่าเงินเงินสามร้อยห้าสิบล้านของธนาคาร มันก็เกิดเมื่อกี้กรณีเมื่อกี้ที่บอกว่า อาม่ามาฟ้องเนรคุณ นะปรากฏว่าพอคดีคดีเนรคุณจบพ่ออาม่าบอกว่า อยู่ๆก็ถอนฟ้องก็คงเข้าใจว่าเนี่ยทางนี้ไม่ใช่เนรคุณก็ฝากไปห้าล้านแล้วไง
อืม
ถอนฟ้องไปตอนนี้คดีอาญาที่ว่าแจ้งความไว้สองเรื่องมันต้องมันต้องไปต่อ ยุติไม่ได้ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็พวกเนี้ยก็คือกลุ่มคนที่ว่าเป็น อะไรที่เขาไปเป็นพยานในคดีที่พนักงานสอบสวนเขาก็ดำเนินคดี ปรากฏดำเนินคดีเนี่ยก็ดำเนินคดีเมื่อกี้ที่ที่ที่ถามว่าว่า ดำเนินคดีแต่ เกี่ยวกับสองร้อยห้าสิบล้าน
อ่าแล้วมันแตกมาเป็น
ในคดีคดีหลัก
อ่าแล้วมันแตกมายี่สิบสี่ได้
คดีเนี้ย พนักงานอัยการก็ไม่ได้เป็นโจทก์ไง ทั้งทั้งที่แจ้งความเห็นไหมแจ้งความว่าสองธนาคาร นะ แต่ว่าเวลาฟ้อง ตอนปีตุลาเอ่อเดือนตุลาปี หกสามไอ้หกสอง หกสองเนี่ยฟ้องไปธนาคารเดียว ซึ่งคดีนี้ถือว่าเป็นคดีหลักใช่ไหมก็มันตั้งสองร้อยห้าสิบล้านแต่คดีเกี่ยวกับ ยี่สิบสี่ล้านเนี่ย ในเมื่อเขาแจ้งความไว้แล้วแต่อัยการไม่ได้ฟ้องเขาก็มาใช้สิทธิ์ฟ้องเองนี่ไง มันเป็นกรณีนี้เขามาใช้สิทธิ์ฟ้องเองทั้งทั้งที่แจ้งความไว้แล้วก็ไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิ์ที่ ที่ผู้เสียหายจะกลายเป็นโจทก์ฟ้องเองครับ เนี่ย
คดียี่สิบสี่ล้านที่ตัดสินไปเนี่ยเราอุทธรณ์ไหม
ก็กำลังจะอุทธรณ์ไงครบอุทธรณ์ก็เดือนหนึ่งอ่ะก็สิบเจ็ดกันยา
อืม
นะที่ที่ที่มาแถลงวันนี้ก็คือว่า ไม่ใช่ว่าไปโต้คำพิพากษานะครับเราเราจะใช้สิทธิ์
ครับ
อุทธรณ์ สิทธิ์อันนี้มันก็เกิดจากหลักฐานที่ปรากฏในสำนวน
เราเราก็ไปวางทรัพย์ที่เอ่อล้านล้านเท่าไหร่ล้านห้าล้านหกประกันตัวออกมา
ก็หลักทรัพย์เดิมหลักทรัพย์เดิมที่ประกัน
ครับใช้หลักทรัพย์เดิม
ใช่ หลักทรัพย์เดิมฮะ
มีมีทนายฝ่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 ายอาม่า ฝ่ายอาม่าเขาฝากมาถามอ่ะ
อ่าผ่านมาแล้วยี่สิบสี่แตกแตกย่อยมาแล้ว
ครับ
ก็นี่ไงคือคือ
ที่บอกว่าขโมยขโมยไม่ให้แม่รักษาตัวอะไร
ก็บอกแล้วนะฮะว่าว่าเขาแจ้งสองสอง
เขาฝากถามมากลางอากาศให้ตอบไปเลย
สองสองสองธนาคาร อ่าเขาแจ้งสองธนาคารแต่ว่าวันนี้เราก็เห็นว่าเอาอีกธนาคารหนึ่งไม่ได้ฟ้องเราก็เลยไปสู้อยู่ในคดีธนาคารที่สองร้อยห้าสิบ
ครับ
แต่คดีเนี้ยหลังเขาเป็นโจทก์ฟ้องเองอาม่าเป็นโจทก์ฟ้องเองโดยหลานสาวเป็นผู้รับมอบอำนาจนี่ไง จะบอกว่าวันเนี้ยอยู่ๆก็มาอะไรนะที่เมื่อกี้ฝากถามมาว่า ทำไมถึงว่า
ไม่ดูแล
เออไม่ใช่แล้วทำไมถึงว่าอันนี้อึมครึมอยู่ทำไมอ่าไม่ไม่คืนเงินเขาล่ะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ คือจริงๆแล้วคดีเนี้ยผมเรียนเลยว่า ทางเนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่ามีการแจ้งสองธนาคาร เพียงแต่ว่าก็รอดูอยู่ว่าจะฟ้องไม่ฟ้องเห็นไหมฮะ บังเอิญท่านอัยการท่านไม่ได้ฟ้อง
ครับ
ก็เลยจับตาดูว่าแล้วสิทธิของ ผู้เสียหายก็มาเป็นโจทย์ได้ก็เลยพอปีปลายปีหกสาม เขาก็เลยไปฟ้องเป็นคดีเนี้ยคดีที่ตัดสินยี่สิบสี่ล้านนี่ไง
คือว่า
ดังนั้นตรงนี้อย่างนี้ไม่ได้เฉยเมยนะครับ แต่ก็มองว่าฟ้องเมื่อไหร่ก็ต้องสู้ นะแต่สู้แล้วแพ้บอกว่านี่ไง ทำไมเพิ่งจะมาบอกว่าเอาเงินไปมันไม่ใช่
ทุกทุกวันนี้อาม่าใครดูแลอยู่ครับคุณคุณมาวดีที่อยู่พี่ชายพี่ชายเป็นคนอนุบาล
อยู่กับพี่ชายอ่ะ
ตอนนี้เขาอาม่าพูดสื่อสารอะไรได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย แล้ว เราในพี่ๆน้องๆครอบครัวเดียวกัน มีโอกาสที่จะพูดคุยไหม
เราเข้าไม่ได้อยู่แล้วไม่ให้เราเข้าอยู่แล้ว
ไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่แล้วคดีมันมาที่
ฮะ เขาไม่ให้เข้ามาหลายปีแล้วค่ะ
ที่สี่แล้ว
อ๋อ
อัยการยก
ตัดขาดกันไปเลย
ผมก็เลยฟ้อง
อ่า
โดย
ครับ
ถ้ารายการโหนกระแสกรรชัยเขาจะเอาไปออกออกเขาปะเนี่ย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ากัน
เพราะครอบครัวก่อนก็นู่น
เดี๋ยวว่ากัน
ตีคู่กันอยู่แล้ว
เออลูกลูกเนรคุณก็ที่เพชรบูรณ์ไอ้ที่อะไรนั่นน่ะอุทัยนะที่ไปขึ้นป้ายให้กัน
คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ้าถ้ามีเวทีเนี่ยเขาเขายินดีฮะเพียงแต่ว่าเราอะ
ยินดีที่จะไปยินดีที่ไปออก
เราไม่ใช่เป็นไปโต้ไปโต้มา
ไปให้ข้อมูลใช่ไหมฮะ
และเกี่ยวกับสื่อสื่อครับ
ไม่ได้
สื่อที่ว่า
นะ
ว่าจะจะฟ้องอะไรเงี้ย
เนี่ยครับ
ใครนะ
ที่ที่ที่ว่าดูว่าสื่อคนไหนที่สื่อที่ไหนที่ลักษณะข้อความหมิ่นเหม่อะไรเงี้ย
จะฟ้อง
คือนี่ไงนี่ไงก็เตรียมมาหมดแล้ว
มัน มีมีมีที่ไหนบ้างครับ
ครับครับทั้งหมดอะครับทั้งหมดอะที่นำเสนอข่าว
โอ้
โอ้เยอะ
ไปอะ
ทีวี
อย่าอย่าไปและ
ค่ะ
ออนไลน์
แจ้งแล้วมันมันเหมือนกับเราไปนั่นเขาคือวันนี้ผมบอกว่า
แต่แต่แต่อย่าไประบุ เออ
หลักฐานแค่บอกว่าให้พนักงานสอบสวนดูว่า
อันไหนเข้าข่ายบ้างอืม
ใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้เราก็จะเตรียมไว้แต่ถ้าบอกว่า ไม่ได้เลยคุณไปไปแจ้งความไม่ได้เลยเราก็ไม่มีอะไร
เพราะ
นะ
หลักๆคือมี
หลักๆคือกี่ที่ครับหลัก
โอ้โห
หมดนั่นแหละทั้งหมดนั่นแหละที่ข่าว
ทีวีทั้งหนังสือพิมพ์หมดเลย
เกินสิบอะเกินเกินสิบ
หมดอะเพราะเพราะประเด็นข่าวมันออกไปสองร้อยสิบล้านหมด
ส่วนส่วนใหญ่ที่มาส่วนใหญ่ก็คดีสองร้อยห้าสิบแต่ยี่สิบสี่นี่คือเขาก็เลยแบบ
ทีวีก็เยอะ
สื่อไม่ได้ตามไงเลยแบบอาจจะสื่อภาษาอังกฤษไงเพราะมันแตกแยกแล้วก็ไปฟ้องเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ฮะก็ถึงได้บอกว่าอย่าด่วนอย่าด่วนเอาไปลง ใช่ไหมทีนี้ว่ามันมาจากใครล่ะ
ไม่รู้
ใช่ไหม
เราไม่รู้ไม่รู้ครับ
นั่นนี่ไง
ๆอันนี้ผมก็ไม่รู้ไง
มันนักข่าวสาร
คือข้อมูลเนี่ยมันต้องมีคนส่งใช่ไหม
นักข่าวสาร
อ๋อ
ข่าวว่ามันต้องมีคนส่งทีนี้คนส่งเป็นใครอ่ะผมไม่อยากพูดหรอกนะฮะ
อืมอืม
คือหนึ่งก็คือ
นี่พอส่งแล้วไม่รับผิดชอบ
ใช่
จะให้สื่อมารับผิดชอบวันนี้ผมก็ถึงได้บอกผมก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องมามา
เราไม่ได้มาแจ้งความวันนี้เรามาปรึกษาพนักงานสอบสวนว่าไหนเข้าข่ายบ้าง
ลงโทษสื่อ เออ แต่ว่าจริงๆต้นเหตุมันต้องมีคนส่งข่าว
อืมอืม
เห็นไหม คือวันในวันนั้นนะผมเรียนเลยว่าศาลในที่วันนั้นเป็นเรื่องของโควิดท่านบอกแล้วว่าให้เข้าไปเฉพาะโจทก์ทนาย
สองคน
โดยทนาย
โจทก์ จำเลยทนายจำเลยฝั่งละสองคนทีนี้
อืม
คำพิพากษานี้จะหลุดไปจากใครอ่ะก็ลอง ลองคิดกันเองใช่ไหมครับ
ไอ้คดีสองร้อยห้าสิบนี่ตั้งแต่ปีแล้วนะ
ก็หกสองหกสองตุลาหกสอง
หกสองอ๋อก็คือมันมาคู่กันอยู่แล้ว
ไม่ใช่คู่ก็บอกแล้วว่า แจ้งความด้วยกัน
หกสอง
ในปีหกศูนย์
หกศูนย์เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบกับยี่สิบสี่
แล้วว่า มันไม่ได้แยกงั้นนะ
อ๋อมันคือเป็นก้อนเดียวกัน
คือมันเป็นก้อนแล้วเขาก็พนักงานสอบสวนก็ไปแยกเอาเองแยกฟ้องไอ้นี่ก่อนสองร้อยห้าสิบก่อน
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่แต่อันยี่สี่ล้านเนี่ยมันเป็นมันแตกเนี่ยเป็นเป็น
อ่า
เออใช่สื่อไม่
หกครั้ง
ใช่
มันเป็นหกครั้ง
คืออันนี้มันเป็นแบงค์เดียวกันนะมันหกใบนี่ก็ หกกรัมอะแบงค์เดียวกันเลย
ต่างกรรมต่างวาระ สัมภาษณ์แล้วมาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อ ให้พนักงานสอบสวนดู เอกสาร
ค่ะ
ว่าเข้าข่ายผิด กฎหมายเรื่องอะไรบ้าง
เป็นเรื่องยังไงคะรบกวนเล่าเรื่องคร่าวๆหน่อยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ทางเนี่ยฮะทางเนี้ยก็เป็น ถือว่าเป็นเป็นคู่ความในคดีหนึ่งอ่ะกับแม่เขาอะอาม่าฮวยอ่ะฟ้อง
ค่ะ
แล้วก็ไปศาลศาลพิพากษาวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ที่ผ่านมานะฮะก็คดีนี้ชัดเจนเลยว่าคุณทรัพย์ยี่สิบสี่ล้าน จำคุกสิบสองปีหกกระทง นะเขาถอนถอนเงินเนี่ยกล่าวหาว่าถอนเงินไปหกครั้งกระทงละสองปี
ค่ะ
ก็ศาลก็พิพากษาอย่างนี้ทีนี้พอข่าวไปลงเนี่ยกลายเป็นว่า เงินสองร้อยห้าสิบล้าน ซึ่งมันผิดคดีเลย
อืม
ทางนี้ก็เสียหายเพราะว่าคดีนี้นั้นยังไม่ยุติเขาก็ยังอยู่ในระหว่างสืบพยานจำเลยอยู่
ก็เหมือนว่าคุณโดนหมิ่นประมาทประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ก็ทั้งหมิ่นประมาททั้งลงข้อความเท็จอ่ะคือ คือจริงๆแล้วมันเป็นบิดเบือนคำพิพากษาเลยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูรบกวนขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
อันนี้สำเนาเลย
เปล่ามันมีสองอัน ก็เหมือนกันแหละ
อืม
แต่นี่ตัวใหญ่กว่า
รบกวนเบอร์ติดต่อค่ะ
อะไรนะคะ
เบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ดค่ะ
สี่หกเก้าศูนย์
สี่หก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แจ้งความที่ไหนใช่ไหมคะ
ยังเลยครับยังเพิ่งจะมาที่นี่ที่แรก ส่วนใหญ่เขาเขาจะลงสองร้อยห้าสิบ
เขาไปหมิ่นประมาทในไหนคะใน
นะ
ในเว็บไซต์หรือว่ายังไงคะ
นี่ฮะที่ให้ดูเนี่ยมีทั้งไทยทั้งทางสื่อออนไลน์ทั้งทาง ทีวี
สำนักข่าวต่างๆนะ
สำนักข่าวพวกนี้มันมีหัวหมดนะฮะว่าอันเนี้ยมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ที่นำเสนอข่าวเรื่องนี้
เดี๋ยวรบกวนคุณมาวดีกรอกข้อมูลนะคะ ปากกาตรงนี้ค่ะ อันนี้หนูคืนนะคะ
น้องที่เหลือออก
นิดนึงค่ะ ตรงข้อมูลผู้ต้องสงสัยอะค่ะ เว้นไว้ได้นะคะกรอกตรงวันที่ทราบเรื่องเวลาคร่าวๆอยู่ที่บ้านที่ทำงานวันที่ไหน